คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ มนต์ออกศึกสงคราม สวัสดีครับท่านผู้ชม ผู้เล่าได้อ่านตำราเล่มหนึ่ง ซึ่งระบุว่าเป็นพิธีกรรมอันควรกระทำก่อนไปศึกสงคราม ขอออกตัวก่อนว่าการออกศึกสงครามแต่ละครั้ง พิธีกรรมความเชื่อก็มีหลากหลายระดับ หลากหลายแนวความเชื่อ นับตั้งแต่ เจ้าเมืองระดับทหาร ระดับนายกอง ระดับชุมชน หรือหมู่บ้าน นั่นก็ว่ากันไปตามหลักตามตำราของแต่ละฝ่ายแต่ละมุม ตำราที่ผู้เล่าจะนำมาเล่าสู่กันฟังนี้ น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในจำนวนหลายๆวิธีการ ก่อนออกศึก ท่านว่าถ้าจะไปสงครามให้ยืนตรงประสานมือ บ่ายหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้า จงมองท้องฟ้าห้ามกระพริบตา แล้วบริกรรมภาวนาคาถาว่า โสภควาอิติปิโลกวิทู ท่านว่าท่องไปเรื่อยๆห้ามกระพริบตา บริกรรมไปจนกว่าจะเห็นรูปก็ไม่รู้ว่ากี่จบนะ ก็คือให้บริกรรมไปเรื่อยๆจนกว่าจะเราจะมองเห็นรูปเนี่ย ท่านว่าหากผู้ใดใช้คาถานี้เป็นท่องคาถานี้ขึ้นเชื่อว่าจะเห็นรูปนิมิต ปรากฏบนท้องฟ้า สามารถมองเห็นได้แค่เราเท่านั้นนะก็เหมือนว่าเราแหงนขึ้นไป หากเป็นรูปขาวถือว่าเป็นนิมิตดี หรือเป็นรูปช้างก็ยิ่งดีนะท่านว่าไปสงครามกลับมาแล้วจะได้ยศถาบรรดาศักดิ์ท่านว่าอย่างนั้นนะครับเห็นรูปสีขาวหรือเห็นรูปช้างจะมีชัยจะได้ข่าวดีกลับมา แต่ในทางกลับกัน ถ้าเห็นรูปเหลือง รูปวัว หรือเห็นเป็นรูปหมาท่านว่าค่อนข้างไปทางไม่เข้าท่าหรือไม่ดีอย่างที่ต้องการ อันนี้ท่านก็ไม่ได้บอกวิธีแก้เคล็ดแต่อย่างใดนะครับ หากเปรียบเทียบแล้วผู้เล่ามองว่าเป็นลักษณะในการเสี่ยงทาย เพื่อเตรียมการรับมือกับชะตากรรมเมื่อเข้าสู่สงคราม สุดท้ายจะตัดสินอย่างไรนั่นก็ขึ้นอยู่กับผู้กระทำอย่างไรก็ดีผู้เล่าก็มีคาถาสู้ศึกเพื่อเพิ่มกำลังใจ เพิ่มความมั่นใจให้แก่ผู้ออกศึก ซึ่งเด่นในทางปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยแคล้วคลาดรอดพ้นจากพยานอันตราย บทคาถามีอยู่ว่า นะกาโรปฐมัชชานัง โมกาโรทุติยาชานัง พุทธกาโรตติยชานัง ทากาโรจตุถังชานัง ยะกาโรปัญจมังชานัง ปัญจอัครานีชาตานิ นะโมพุทธายะลักขณัง ท่านไม่ได้ระบุว่าต้องท่องกี่จบ เลือกเอาตามแต่สะดวกใจท่านเถิด เชื่อกันว่าคาถานี้ ท่านว่าสามารถบริกรรมกับเครื่องรางได้ทุกชนิด หรือแม้แต่ท่องปากเปล่า ภาวนาให้บังเกิดเป็นมงคลต่อตนเอง ท่านว่าทำได้ด้วยแรงศรัทธาของเรานั่นเอง เชื่อว่าจะแคล้วคลาดปลอดภัยกลับมา มนต์สร้างอำนาจ โสภควาอิติปิ วิชาจรณะสัมปันโน ท่านว่ามนต์สร้างอำนาจบารมีนี้ เชื่อว่าผู้ใดเรียนมนต์เรียนคาถานี้ขึ้น ท่านว่าจะนำไปเสกแป้งเสกน้ำหอม น้ำมันทาตัว ท่องให้ครบเก้าคาบ เชื่อว่าผู้คนจะเคารพเทิดทูนบูชาเรา ยกย่องมองเห็นเรา รูปงามราวกับเทวดา หรือมากกว่านั้นอานุภาพแห่งพุทธคาถา ถ้าเรียนได้ระดับแรงครูถึงวิชา ท่านว่าเพียงแค่นำไปปลุกเสกน้ำผึ้งรวงกิน จะมีตบะเดชะปัญญาบารมีมาก จนหาใครเทียบได้เลย ในตำราเขากล่าวเอาไว้แบบนั้นนะครับ หรือจะนำไปบริกรรมปลุกเสกดอกจงกลนี เพียงเด็ดมาหนึ่งกลีบแล้วบริกรรมคาถา โสภควา อิติปิ วิชาจรณะสัมปันโน ปลุกเสกให้ครบร้อยแปดคาบ แล้วกินเข้าไป เชื่อว่าจะมีพละกำลังเหนือผู้ใด อีกทั้งยังเชื่อว่ามีอานุภาพเด่นในทางส่งหนุนอำนาจบารมีให้ยิ่งใหญ่ กว้างไกลกว่าเดิม ขออธิบายครับว่า คาบในที่นี้ คาบหมายถึงการกำหนดลมหายใจและสมาธิในการท่องคาถา หากหายใจเข้าท่องคาถาได้กี่จบ หายใจออกก็ต้องท่องเท่ากัน จะเป็นหนึ่งคาบ ถ้าหายใจเข้าท่องได้สามจบ หายใจออกก็ต้องท่องสามจบ ถึงจะเรียกว่าหนึ่งคาบนะ นับง่ายๆก็คือหายใจเข้าได้กี่จบล่ะ หายใจออกก็ต้องเท่ากัน รวมกันทั้งหมดก็จะเป็นหนึ่งคาบ หายใจเข้าก็ท่องเท่านั้น หายใจออกก็ท่องเท่ากัน ถึงจะเป็นหนึ่งคาบนะครับ และคาบก็มีหลายลักษณะ คาบกาสลักก็ว่ากันไปอีกแบบ คาบอึดใจและคาบลมก็ถือเคล็ดวิธีแตกต่างกันไป ตามแบบอย่างของครูบาอาจารย์ผู้สืบสอน อันนี้ก็คงต้องว่ากันไปในแต่ละมุมนะครับ คาถามีกำลัง ภาวะสตินาที ท่านว่าให้ท่องสามจบเจ็ดจบ ปลุกเสกน้ำดื่มเชื่อว่าหากผู้ใดเรียนมนต์นี้ขึ้นจะเดินทางในถิ่นทุรกันดาร สามารถอดน้ำได้ทั้งวันแรงไม่มีถดถอยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเหมือนว่าเป็นการไม่กระหายน้ำเดินทางได้ตลอดทั้งวันประมาณนั้นนะ แล้วก็พวกเราก็ต้องขออภัยบทคาถาทั้งหมดที่นำเสนอไปนั้นไม่ได้บอกวิธียกครู หรือมีข้อห้ามคำเตือนใดๆหากแต่ท่านใดสนใจจงใช้วิจารณญาณเอาเถิดหากมีมนต์คาถานี้ไว้เพื่อการเป็นมงคลท่านว่า ดีนักแล คาถาเหาคำ พุทโธ ละรัง สุวรรณกิมิ สีสังโพธิกัตตวา มิลิยิตวา มาละมาลังกะโรกิมิ คาถาเหาคำนี้เป็นคาถาบังเหลื่อม ในความหมายของบางตำรานะครับ โดยเฉพาะทางภาคอีสานบ้านเฮาหากใครเรียนขึ้น ใช้ได้ในยามคับขันทันทีหากถูกกลุ่มศัตรูรุมล้อมหาทางออกไม่ได้ท่านว่าให้ท่องบริกรรมสามจบแล้ววิ่งฝ่าวงล้อมออกมา เชื่อว่าจะหลุดรอดอย่างง่ายได้โดยที่อีกฝ่ายไม่ทันได้ตั้งตัวหรือรู้ตัว ครูนี้ท่านก็ไม่ได้บอกเอาไว้ว่าต้องยกครูแบบไหนยังไงหรือมีข้อห้ามแบบไหนนะอันนี้ในตำราไม่ได้กล่าวเอาไว้นะครับ มนต์คง โอมลิติตุติสหหะนัง โอมถึงทางหนังหยาบสหับโอมตะกึกสัพพะเพชรสหับ โอมตึงตองรมรองสหับ มนต์บทนี้ท่านว่าให้ยกครูวันอังคาร ขันห้าสิ้นหนึ่งผืน ผ้าแพรวาหนึ่งผืน เหล้าก้องไข่หน่วยสวยสี่ น้ำหนึ่งจอกเทียนสี่คู่อันนี้ในตำราบอกว่าเทียนสี่คู่นะครับผู้เรามั่นใจว่าเขาน่าจะไม่ได้เขียนผิดเนาะ เสกหมากเสกเหล้าเสกอาหารกินหรือเสกปากเปล่าได้ทั้งนั้น ท่านว่าถ้าทำถูกหลักมักเห็นผลดีแน่นอน แต่นั่นอาจจะเพียงชั่วข้ามคืนหรือเมื่อเราขับถ่ายออกฉี่ออกมา หากเมื่อหวังผลอีกครั้งก็ควรบริกรรมคาถาใหม่อีกรอบ ก็คือเหมือน มนต์คงฉบับนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบว่า ถ้าฉี่ออกมาแล้วความเข้มขลังก็จะคลายลง ถ้าเราอยากได้ความเข้มขลังอีกรอบเราก็ปลุกเสกบริกรรมไปนะ อันนี้ก็เสกเหล้าเสกอาหารเสกปากเปล่าก็ได้นะครับ เป็นสายวิชาที่มีความเข้มขลังเพียงชั่วระยะหนึ่งเท่านั้น อย่างไรก็ดีหากท่านมีครูเอาไว้ศึกษาไว้สืบทอดเชื่อว่าจะเป็นความเข้มขลังที่น่าเชื่อถือไม่มากก็น้อย ปู่ย่าตายาย หรือคนแก่ที่เคยบอกกล่าวกับพวกเราว่าบางสายวิชาเราอยากร่ำเรียนเวทวิทยาคมแต่ไร้ซึ่งครูผู้สืบสาน อาจจะสามารถกล่าวขอได้ที่หน้าหิ้งพระ หรือพระประธานในโบสถ์ ถ้าเราได้มนต์มาแล้วเราก็ กล่าวขอมนต์นี้ต่อหน้าหิ้งพระก็ได้หน้าพระประธานก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมทำบุญไปให้เจ้าของวิชาเราก็ไม่ทราบหรอกว่าท่านชื่อว่าอะไรแต่เราก็กล่าวไปว่า ขอให้เจ้าของวิชาได้บุญได้กุศลนะลูกหลานลูกศิษย์ขอใช้วิชานี้เพื่อทำมาหากินสุจริตปกป้องคุ้มครองอะไรเราก็ว่าไปเชื่อว่าแรงครูอาจจะส่งหนุนให้เราก็เป็นได้ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่านำมาฝากกันประมาณนี้พบกันคลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ